สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมาหยอดข้าวนะครับ ปีนี้คือเก่าครับเฮ็ดนาหยอดคือเก่าครับ ก็สิบ่จงไว้ดำครับปีนี้เฮ็ดนาหยอดหมดทุกไร่เลยนะครับ เพราะว่า อ่าหลายๆคนเมื่อยนะครับ เมื่อยที่จะดำก็เลย เปลี่ยนเป็นระบบนาหยอดทั้งหมดนะครับ ปีนี้ก็ใช้บริการ รถกลุ่มนาแปลงใหญ่คือเก่าครับ นี่นะครับเครื่องหยอดนะครับ เครื่องหยอด หยอดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ผู้ใดสนใจที่จะเฮ็ดนาหยอดก็สามารถ เปลี่ยนจากหน้าหว่านมาเป็นนาหยอดได้นะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์เขาก็ใส่อยู่ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ ต่อไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โดยเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่อยู่ประมาณ ยี่สิบโลเนี่ยนะครับ ต่อปริมาณไร่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ประหยัดอยู่นะครับนี่ ประหยัดหลายเติบอยู่นะครับ เมล็ดพันธุ์ ทีนี้ก็เฮ็ดเองคือเก่าครับ การหยอด บ่ได้ยากปานใดนะครับ ก็สิมาพามาเบิ่งนะครับ ว่าเมล็ดพันธุ์ ของข้าวนะมันจะออกแบบใดนะครับ ออก ออกอยู่ข้างหลังนะครับ จะออกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ อ่าเม็ดหนึ่งอ่า รอบหนึ่งรอบหนึ่งก็จะออกอยู่ประมาณนี้แหละครับ เป็นแถวไป นี่นะครับ ประมาณห้าหกเม็ดครับ นี่นะครับ แต่ให้เบิ่งนะครับ มันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ดีอยู่ครับ เพราะว่าเฮ็ดมา สองสาม ปีแล้ว ผลผลิตก็บ่ถือว่าบ่แตกต่างจากนาหว่านปานใดนะครับ ดีอย่างหนึ่งคือมันเกิดเป็นแถวเป็นแนวนะครับ สะดวกสบายในการรักษานะครับ เวลาเราตัดหญ้าดูแลเรื่องวัชพืชมันก็สิง่ายกว่านาหว่านนะครับ นี่ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ทางเลือกหนึ่งของ เกษตรกรพี่น้องเฮานะครับ ลองเอาไปใส่เบิ่งก็ได้ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ อ่าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ